ไม่มีใครถามหรอกกูจะพูดเอง นี่ เธอ <clears throat> เธอเคยเป็นไหมอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันขออัปเดตสถานการณ์ข่าวก่อน แล้วเดี๋ยวข่าวมันมีอะไรคืบหน้าเนี่ย เดี๋ยวฉันค่อยรายงานให้พวกเธอฟัง แต่ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรคืบหน้านอกจากแค่นี้ ส่วนข่าวอื่นทุกอย่างจบ ส่วนกรณีนานากับเวก็คือไปพบพนักงานสอบสวนแล้วก็ไปให้ปากคำเพิ่ม ส่วนนานากับเวก็คือเขาก็โดนสอบปากคำแล้วก็เอาอีเรื่องไอ้ไอ้รหัสคริปโตเนี่ยไปให้ตำรวจเปิด ก็ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจนู่นนี่นั่นต่างๆ แล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรแค่นั้นนะคะ แล้วก็เขาก็กลับไปขายของเหมือนเดิม กลับไปเป็นแม่ค้าออนไลน์ ไม่มีอะไรไฮโซแล้วณเวลานี้นะคะ เออ บ้านรถ บ้านรถอะไรต่างๆที่มีก็เดี๋ยวก็ต้องเตรียมขายไปใช้หนี้ something like that ประมาณนั้นนะนะ เออเออตามนั้น ตามนั้นนะคะ โอเค ตอนนี้ปิดวาจาอยู่ โอเคจบนะคะ ส่วนกรณีนัทปงหรือว่า เคสของนักข่าวท่านนั้นนะคะ สรุปเลยก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับนะคะ มีคนเอาไซยาไนด์ไปให้ ไอคนที่เอาไซยาไนด์ไปให้ทำงานร้านทอง แล้วก็เป็นเพื่อนอีกคนนึง แล้วก็จากนั้นปุ๊บ กูก็ไม่เข้าใจมึงเอาไซยาไนด์ไปให้ทำเหี้ยอะไรวะ กูก็งง ตำรวจก็คงจะสอบนะคะ ความในใจของประชาชนที่สนใจจะถาม ตำรวจก็คงจะเอาไปสอบหมดแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่ง ส่วนข้อที่สองก็คือเขาได้มีการ นะคะ สอบปากคำเพื่อนทั้งสี่ที่เป็นแก๊งกินเหล้าในคืนสุดท้ายหมดแล้ว ตอนนี้เรื่องที่สามก็คือไอไซยาไนด์นั้นกินเองด้วยความน้อยใจแฟนเก่าแฟน หรือว่าไม่ได้กินเองแต่มีคนเอาใส่ไปให้กิน ตอนนี้รอสรุปสำนวนของตำรวจ แต่ตอนนี้สอบปากคำคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกอย่างครบหมดแล้ว สถานการณ์มาถึงณตรงนี้ แล้วเท่าที่ทราบเนี่ยดิฉันคิดเอาเองนะคะว่าถ้าเกิดสมมตินะคะ เหตุการณ์ที่เขาเล่า story ต่างๆๆๆกันมาเนี่ย ดิฉันคิดว่าน้องนัทปงเนี่ย แกน่าจะเป็นคน sensitive หรือไม่ก็คือแกน่าจะมีอาการของคนน้อยใจซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่าหรืออะไรนะคะ แต่ดิฉันสงสัยเฉยๆ แต่ว่าเพื่อนฝูงหรือคนที่อยู่รอบข้างไม่สังเกตเอง เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่นะน้องถ้าเป็นคน sensitive เนี่ยมันมีสิทธิ์เป็นไปได้สูงมากเลยนะ กับการที่เขาจะน้อยเนื้อต่ำเนื้อจิตใจอ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้พูดให้ฟังเฉยๆ แต่ข่าวยังไม่สรุป ตำรวจยังไม่มีการแถลงสำนวน แต่เรื่องนี้ข่าวใหญ่ ตำรวจแถลงแถลงสำนวนแน่นอน แต่ว่าอีโทรทัศน์พัดลมที่เอาคลิปของน้องเขาซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวมาออกที่ไม่เกี่ยวกับสำนวนน่ะ มึงหยุดเอาออกได้แล้ว เพราะมันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแล้วนะ ทุกอย่างต้องเอาไปอยู่ในสำนวนตำรวจสำนวนอัยการ ไม่ควรที่จะเอามาออกสื่อแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าการออกสื่อมิได้มีประโยชน์ยกเว้นว่าตำรวจเขาไม่ทำคดี ค่อยเอาออกเพื่อกดดันตำรวจแต่ตอนนี้กันตำรวจเขาทำคดีอย่างตรงไปตรงมา เพราะว่าไม่มีนอกมีในต้องทำสำนวนอย่างตรงไปตรงมาดังนั้นเรื่องนี้เราควรที่จะให้ตำรวจเนี่ยสรุปสำนวนนะคะและขณะเดียวกันอีกคลิปต่างๆที่เราเอามาออกมันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแล้วนะเราไม่ควรจะเอามาออกแล้วนะพวกเธออันนี้ดร.มัลลิกาในฐานะเป็นสื่อมวลชนเก่าดิฉันจะเล่าให้พวกเธอฟังนี่มันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาจะนะคะคุยกับเพื่อนคนไหนอะไรยังไงนู่นนี่นั่นมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลมึงเอาแชทเข้ามาเปิดเนี่ยเป็นละเมิดมากๆเข้าใจที่พูดนี่ไหมพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดหรือใครก็ตามแต่เป็นเพื่อนสนิทหรือไม่สนิทมึงก็ไม่มีสิทธิ์เปิดแชทส่วนตัวของเขาอันนี้เข้าใจหรือยังฉันพูดตรงๆนะมึงจะดราม่าก็ได้นะแต่กูพูดตรงๆอันนี้พี่เล่านะคะในฐานะที่พี่มีความรู้สึกว่าพี่ว่ามันเยอะเกินไปพี่ไม่ใช่นักวิชาการแต่พี่เป็นนักสื่อสารมวลชนเก่าพี่ว่ามันไม่ใช่ละมึงจะขยี้ข่าวนี้ไม่ได้แล้วมึงต้องรอสรุปสำนวนเพราะทุกอย่างทุกฝ่ายข้อมูลต่างๆ ไปอยู่ในสำนวนตำรวจหมดแล้ว มึงไม่ต้องขยี้เพราะตำรวจเนี่ยไม่ได้เออเลอเติร์ในการทำคดีนี้และคดีนี้ที่พวกมึงบอกว่าไหลตายก็ไม่ใช่ มึงสรุปแล้วใช่ไหมโทรทัศน์พัดลมทั้งหลายมึงไปสรุปว่าน้องไหลตายแต่ปรากฏไม่ใช่ทำงานหนักเหนื่อยแล้วก็ตุยปรากฏไม่ใช่ปรากฏว่าตำรวจต่างหากที่เป็นคนเปิดเผยมาว่ามีไซยาไนด์เบื้องต้นตำรวจต่างหากที่เป็นคนวินิจฉัยในนิติวิทยาศาสตร์ว่าเฮ้ยมันมีไซยาไนด์ในร่างกายมึงก็เลยตื่นขึ้นกันขึ้นมาหมดเลยทั้งช่องเลยตอนแรกถ้าเกิดตำรวจเนี่ยเขาไม่พูดขึ้นมามึงอ่ะทั้งช่องอ่ะมึงก็บอกไปแล้วว่ามึงไหลน้องหลุยไหลตุยน้องกำลังจะไม่ได้รับความเป็นธรรมตอนที่พวกมึงสรุปว่าเขาไหลตาไหลตุยเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆทุกคนไม่มีสิทธิ์ในการที่จะเอาเทปแชทสนทนาส่วนตัวอะไรของเขามาเปิดมันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลเขาแล้วมึงไม่มีสิทธิ์เปิดสาธารณะไม่ควรรู้ประชาชนทั่วไปไม่มีสิทธิ์ไปรู้สิทธิส่วนบุคคลของเขา มึงละเมิด มึงจะต้องเอาข้อมูลทั้งหมดที่มึงมีไปให้ตำรวจอย่างเดียวตำรวจเขาเก็บสำนวนเป็นความลับอยู่แล้วโอเคนะคะจบ